สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ วิชาทักษะวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการกรองสารโดยวิธีการกรองน้ำนั่นเองนะคะ เราจะมีวิธีในการกรองน้ำนะคะ ที่เป็นน้ำสกปรกให้เป็นน้ำที่สะอาดได้อย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ ในคาบที่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูได้สอนเรื่องการแยกสารเนื้อผสมโดยวิธีการกรอง การตกตะกอนและการใช้กรวยแยกใช่ไหมคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าถ้าเกิดเราจะแยกสารแต่ละชนิดนั้นเราจะใช้วิธีไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นคุณครูต้องการแยกน้ำออกจากน้ำมัน คุณครูจะใช้วิธีไหนคะ เด็กๆจำได้ไหมลูก ก็คือวิธีในการใช้กรวยแยกนั่นเองใช่ไหมคะถ้าเกิดคุณครูนะคะ อยากจะอย่างเช่นคุณครูเอาถุงชาอย่างเงี้ยนะคะ ลงไปแช่ในน้ำ ใช่ไหมลูก หลังจากนั้นนะคะ ใบชาที่อยู่ในถุงชานะคะ ก็จะละลายออกมาภายในแก้ว ส่วนใบชาก็จะติดอยู่ด้านบนของถุงชาใช่ไหมคะ วิธีนี้เป็นวิธีในการเขาเรียกว่าอะไรคะ การกรองนั่นเองใช่ไหมคะ หรือถ้าเกิดคุณครูนะคะนำน้ำชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีของแข็งเป็นส่วนผสมอยู่ด้านในนะคะ แล้วมาตั้งทิ้งไว้ผ่านไปสักพักนะคะ ของแข็งนั้นสามารถนอนอยู่บริเวณก้นนะคะ ของแก้วที่คุณครูใส่สารลงไป วิธีนี้เราเรียกว่าวิธีอะไรคะ การตกตะกอนนั่นเองใช่ไหมคะอ่าคราวนี้นะคะเด็กๆในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องการกรองน้ำสะอาดกันค่ะ วิธีในการกรองน้ำของคนสมัยโบราณนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าก่อนที่จะมีเครื่องกรองน้ำนะคะ ที่เราใช้ในปัจจุบันนั้นนะคะ คนสมัยโบราณนะคะ เขาก็ได้ทำเครื่องกรองน้ำขึ้นมาเหมือนกันนะคะ แต่เครื่องกรองน้ำนี้นะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำฉบับของคนสมัยโบราณนั่นเองนะคะ เราสามคนสมัยโบราณเนี่ยนะคะ เขาจะทำได้ไม่ยากเลยนะคะ โดยคนโบราณนะคะ เด็กๆเขาจะใช้ในการปั้นดินเผาขึ้นมาเป็นรูปทรงกรวยนะคะ เพื่อใช้เป็นฐานของเครื่องกรองน้ำนะคะ แล้วก็ใส่วัตถุดิบต่างๆนะคะ ลงไปในเครื่องกรองน้ำหรือว่าลงไปในเครื่องปั้นดินเผาที่เขาได้ทำขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกก้อนกรวดทรายหรือว่าถ่านนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของนุ่นสำลีหรือว่าผ้านั่นเองนะคะ แล้วก้อนกรวดเนี่ยเขาใส่ลงไปทำไมนะคะ ก้อนกรวดใส่ลงไปนะคะ เพื่อช่วยในการกรองสิ่งแปลกปลอมนะคะไม่ให้สิ่งแปลกปลอมนั้นนะคะ สามารถไหลลงมากับน้ำได้นั่นเองนะคะ ส่วนทรายนะคะ ทรายก็ใช้ในการกรองสิ่งแปลกปลอมนะคะ ที่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ่านนะคะ เด็กๆใส่ถ่านลงไปนะคะ เพราะว่าถ่านนั้นจะช่วยกรองสารพิษที่ปนมากับน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ แล้วถ่านยังสามารถดูดกลิ่นของน้ำนะคะ อย่างอย่างเช่นน้ำที่เรานำมานั้นอาจจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อย่างเงี้ยนะคะ ถ่านก็จะช่วยดูดกลิ่นของน้ำออกไปได้นะคะ ส่วนชั้นที่สี่นะคะ เด็กๆชั้นสุดท้ายนะคะ ก็ได้ใส่นุ่นหรือว่าสำลีหรือว่าผ้าที่เรามีอยู่ลงไปนะคะเป็นการกรองด่านสุดท้ายนะคะเพื่อกักเก็บเศษผงที่หลุดออกมานะคะจากชั้นต่างๆนะคะหลังจากนั้นเมื่อเทน้ำลงไปนะคะน้ำก็จะเดินทางผ่านตัวกรองทั้งสี่อย่างนี้นะคะจะถูกแยกสิ่งแปลกปลอมนะคะแล้วก็กลิ่นออกนะคะทำให้น้ำที่ออกมานั้นเป็นน้ำที่ใสแล้วก็สะอาดพร้อมที่จะนำมาใช้งานได้นั่นเองนะคะแต่ครูขอกล่าวถึงว่าถ้าเกิดน้ำที่เรากรองแบบนี้นะคะเรายังไม่สามารถนำมากินได้นะคะเด็กๆแม้กระทั่งการที่เราจะนำน้ำที่เรากรองมาแล้วไปใช้ในการล้างจานอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดเรายังคิดว่ามันอาจจะยังไม่สะอาดพออย่างเงี้ยเราก็สามารถนำไปต้มก่อนก็ได้นั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะมาทำเครื่องกรองน้ำโดยวิธีการง่ายๆกันนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะเด็กๆเราจะต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะโดยวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมานะคะเด็กๆก็ได้แก่ทรายหยาบภาพนี้นะคะแล้วก็ทรายละเอียดนะคะแล้วก็จะมีอะไรคะมีถ่านใช่ไหมลูกอ่ามีกรวดอะไรคะกรวดละเอียดใช่ไหมคะแล้วก็กรวดหยาบหรือว่าหินก็ได้นะคะแล้วก็นำสำลีนะคะหรือว่าผ้าขาวมาก็ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเด็กๆเราจะนำขวดน้ำขนาดใหญ่แบบใสมาอย่างนี้นะคะต้องเป็นขวดน้ำแบบใสนะคะเด็กๆเราจะได้มองเห็นนะคะว่าน้ำที่เรากรองไปนั้นนะคะจากขุ่นสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำใสได้หรือเปล่านั่นเองค่ะอ่าและอีกวิธีหนึ่งนะคะเด็กๆเมื่อเราเตรียมขวดน้ำมาแล้วนะคะเราจะนำขวดน้ำนะคะมาตัดที่บริเวณก้นของขวดน้ำนะคะตัดตรงก้นของขวดน้ำออกนะคะเพื่อที่เราจะใส่พวกทรายหยาบทรายละเอียดถ่านกรวดหยาบกรวดละเอียดหรือว่าหินหรือว่าใส่สำลีพวกผ้าขาวต่างๆลงไปในขวดได้นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับขั้นตอนนะคะในการทำเครื่องกรองน้ำที่สะอาดกันนะคะขั้นแรกนะคะเด็กๆเราได้เตรียมขวดพลาสติกใส่มาแล้วใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดบริเวณก้นของขวดพลาสติกใช่ไหมลูกอ่านะคะเมื่อตัดก้นของขวดพลาสติกออกเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราจะก็จะคว่ำปากนะคะของขวดที่เรานั้นตัดลงไปนะคะแล้วนำส่วนที่เหลือนะคะหรือว่าพวกทรายหยาบทรายละเอียดวัสดุต่างๆที่เราเตรียมมานะคะใส่ลงไปในขวดนะคะโดยวิธีในการใส่นะคะเด็กๆเราจะต้องเรียงลำดับในการใส่นะคะโดยวิธีในการใส่นะคะสิ่งแรกที่เราจะใส่ลงไปอ่าก็คืออะไรลูกก็คือสำลีนั่นเองใช่ไหมคะใส่สำลีลงไปในชั้นแรกนะคะแล้วก็อัดให้แน่นเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเด็กๆเราก็จะใส่อะไรลงไปคะใส่กรวดหยาบใช่ไหมคะอ่าอย่างเงี้ยนะคะ ใส่กรวดหยาบลงไปใช่ไหมคะพอใส่กรวดหยาบแล้วนะคะเราก็จะใส่อะไรคะใส่กรวดละเอียด อ่านะคะใส่กรวดละเอียดลงไปเรียบร้อยนะคะเราก็จะใส่อะไรลูกใส่ถ่านตามลงไปนะคะเมื่อใส่ถ่านแล้วนะคะก็ใส่ทรายหยาบอ่านะคะใส่ทรายหยาบแล้วก็ใส่อะไรคะใส่ทรายละเอียดนะคะพอเราเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดครบเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นนะเราก็นำน้ำคลองนะคะที่เราต้องการใช้ในการกรองนะคะเทลงไปเลยค่ะเทลงไปนะคะแล้วน้ำคลองนะคะเด็กๆก็จะผ่านตามชั้นต่างๆนะคะแล้วก็ไหลลงมาผ่านสำลีขั้นสุดท้ายนะคะไหลลงมานะคะแล้วเราก็จะได้น้ำที่สะอาดนั่นเองค่ะ ภาพนี้นะคะเด็กๆก็เป็นภาพของเครื่องกรองน้ำนะคะโดยภาพที่ครูวงกลมอันนี้ก็คือน้ำที่เราต้องการใช้ในการกรองนะคะส่วนภาพนี้นะคะก็คือน้ำของตัวนี้แหละนะคะที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยนะคะโดยน้ำที่ได้ออกมานะคะจากสีดำนะคะเราก็จะได้น้ำที่ใสนั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่าน้ำที่ผ่านการกรองนั้นจะมีความใสกว่าเดิมใช่ไหมคะทั้งนี้นะคะเด็กๆเมื่อเราได้น้ำที่ใสแล้วนะคะเราจะยังไม่สามารถนำมาใช้ในการดื่มกินได้ใช่ไหมลูกอ่าเราไม่สามารถนำใช้ในการดื่มกินนะคะเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าน้ำที่เรากรองมานั้นนะคะฆ่าเชื้อโรคสารพิษต่างๆออกหมดหรือยังใช่ไหมคะเราควรจะนำมาต้มก่อนนะคะพอต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะเด็กๆน้ำที่เราได้มานะคะเราก็อาจจะนำไปใช้ในการอาบน้ำนะคะหรือว่าล้างจานหรือว่าทำความสะอาดเครื่องครัวต่างๆอย่างเงี้ยนะคะซึ่งวิธีในการทำน้ำที่สะอาดนะคะเด็กๆเราจะเปลี่ยนน้ำขุ่นให้เป็นน้ำสะอาดนะคะเราจะใช้ในยามฉุกเฉินนะคะในกรณีที่เราจะทำเครื่องกรองน้ำแบบนี้นะคะเราจะใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นในกรณีที่น้ำไม่ไหลเลยเงี้ยเราไม่มีน้ำที่จะอาบเลยนะคะแต่หลังบ้านเรามีน้ำคลองอยู่เงี้ยนะคะเราก็สามารถตักมาใช้ในการกรองได้เงี้ยนะคะในกรณีที่ฉุกเฉินเท่านั้นนะคะเด็กๆแต่ถ้าเกิดเราได้น้ำที่ได้จากการกรองมาแล้วนะคะเด็กๆคุณครูไม่แนะนำนะคะให้เรานำน้ำที่เราผ่านการกรองแล้วเนี่ยไปใช้ในการดื่มกินนะคะเพราะว่ายังไม่มีการฆ่าเชื้อโรคที่เรียกว่าปลอดภัยนั่นเองค่ะ มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้นะคะเราได้เรียนเรื่องการทำเครื่องกรองน้ำอย่างง่ายใช่ไหมคะที่เราทุกคนสามารถทำได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาสรุปวิธีในการทำพร้อมกันนะคะวิธีในการทำเครื่องกรองน้ำอย่างง่ายนะคะเด็กๆสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือขวดน้ำขนาดใหญ่แล้วก็มีสีที่ใสด้วยใช่ไหมคะหลังจากนั้นนะคะเด็กๆเรานำขวดน้ำขนาดใหญ่นะคะมาตัดที่บริเวณก้นขวดนะคะแล้วก็เปิดฝาขวดออกนะคะหลังจากนั้นนะคะเด็กๆเราก็คว่ำขวดลงนะคะแล้วนำสิ่งที่เราต้องการใช้ในการกรองสารนะคะโดยสิ่งแรกที่เราจะยัดลงไปในขวดก็คืออะไรคะก็คือสำลีนั่นเองใช่ไหมคะอ่ายัดสำลีลงไปให้แน่นเลยนะลูก นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่อะไรคะกรวดหยาบลงไปนะคะ ใส่กรวดละเอียดนะคะ ใส่ถ่านนะคะที่ช่วยกำจัดสารพิษแล้วก็ดับกลิ่นต่างๆนะคะ ใส่ทรายหยาบทรายละเอียดลงไปนะคะ พอใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำคลองนะคะ ที่เราต้องการใช้ในการกรองสารนะคะ เทลงไปนะคะ บริเวณก้นของขวดนะคะ แล้วหลังจากนั้นน้ำคลองนะคะ ก็จะไหลซึมผ่านทรายละเอียดทรายหยาบใช่ไหมคะ ผ่านถ่านผ่านกรวดละเอียดกรวดหยาบนะคะ แล้วก็จะมาบริเวณสำลีใช่ไหมคะสำลีก็จะเป็นขั้นสุดท้ายในการกรองใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆน้ำก็จะไหลออกมาสู่ภาชนะที่เราใช้ในการรับรอง และเราก็จะได้น้ำที่สะอาดนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณครูขอกล่าวถึงว่าน้ำที่เราได้มาเนี่ยนะคะ เด็กๆยังไม่ใช่น้ำที่สะอาดพอนะคะ เราไม่ควรใช้ในการดื่มกินนะคะ เราจะควรใช้ในการซักล้างหรือว่าการล้างถ้วยล้างชามเพียงแค่นั้นนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราได้เรียนเรื่องการทำเครื่องกรองน้ำอย่างง่ายใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครูติ๊กนะคะไม่มีการบ้านให้ทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ